เรามาทำความรู้จักสาวโสดคนนี้กัน และดับไฟได้ทุกเมื่อหนุ่มๆเชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิปค่ะ อายุ 30 ปีค่ะ อาชีพเป็น beauty blogger ค่ะ ทิปเข้าวงการ beauty blogger มาได้ประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือทิปอะชอบแต่งหน้าค่ะ แล้วก็แต่งหน้าประกวด ตอนนั้นก็ได้รางวัลที่ 1 มาค่ะ เขาก็จะเป็นแบบแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยก็จะให้ของรางวัลเราอะไรแบบนี้ค่ะ และทีนี้พอเราได้รางวัลมาแล้วอะค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่จุดประกายเราเลยว่าเราควรจะเดินในเส้นทางนี้ต่อไป เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มรีวิวค่ะ มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สร้าง Facebook Fanpage เอง Instagram อะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มลงรีวิวเรื่อยๆ ทิปก็เลยมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเลยค่ะ YouTube Channel ของทิปนะคะ ชื่อว่าทิปวทูนะคะ ก็จะมีทั้งแบบแต่งหน้ามี vlog พาไปเที่ยวเกาหลีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกรีวิวพวกสปาด้วยพวกสถาบันเสริมความงามด้วยค่ะ ข้อดีของการที่มีแฟนเป็น beauty blogger ค่ะ ก็อย่างแรกเลยไม่ต้องซื้อสกินแคร์เลยค่ะ เพราะมีสกินแคร์ให้ใช้เยอะมาก แล้วก็ได้ตั้งแต่แชมพู ได้สกินแคร์สบู่ครีมทาผิวทุกอย่างค่ะ ค่ะมากสุดคือแฟนเก่าได้ไปศัลยกรรมฟรีที่เกาหลี คุณหมอที่นู่นนะเขาเห็นหน้าแฟนเก่าเราจับแฟนเก่าเราอะทำศัลยกรรมด้วยเลย แบบเก็บปีกจมูกร้อยไหมมิสโค มีการรักษาหลุมสิว คือตอนนั้นแบบมูลค่าแบบหลายล้านวอนอะตอนแรกแฟนเก่าเขาก็กังวลว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง แต่พอทำจริง ๆ แล้วเขาก็ happy ทุกวันนี้ก็ happy หน้าใสไปเลยจ้า หลายคนคงคิดว่าการเป็น beauty blogger เนี่ยไปตั้งแต่หัวจะหลดเท้าแต่งหน้าแน่นขนาดนี้ก็คงคิดว่าแบบทิปต้องแต่งหน้านานแต่งตัวนานหลายชั่วโมงแน่เลยจริง ๆ ใช้เวลาทั้งหมดเลยนะคะ ชั่วโมงเดียวไม่เกินค่ะ 1 ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าครบเลยตั้งแต่อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวผมเนี่ยทิปจะสระไว้ในกลางคืนค่ะ เพื่อประหยัดเวลาเราเองก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองแบบพอสมควรนะคะจริงๆทิปชอบผู้ชายที่แบบตัวหอม ดูแลตัวเองดี ดูแลผิวพรรณดูแลร่างกายสุขภาพ แต่งตัวดีมี taste อะไรแบบนี้ค่ะ แบบป่าๆดูเสียๆใส่เสื้อลายดอกเหน็บกระเป๋า หรือว่าผู้ชายที่แบบใส่กางเกงยีนหนูเซอร์มากๆเนี่ยก็แบบเธอเปลี่ยนเถอะ น่ารักกรุบกริบแต่ยังไม่มีใครหยิบมาเป็นแฟน ถ้าใครอยากได้เป็นแฟนก็อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ
ตอนนี้ดับไป7คนหรือ23คนจังหวะบอกผู้ชายตัวหอมกูเห็นอีพีอาร์ตแม่งยกมือมาดม
จริงๆทิปชอบผู้ชายที่แบบตัวหอม ดูแลตัวเองดี ดูแลผิวพรรณดูแลร่างกายสุขภาพ
แล้วเป็นไงกลิ่นเป็นยังไง
ใช้ได้เลยทีเดียวครับ
เหม็นใช้ได้เลยทีเดียว
ได้เลย
ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นครับ
เอาละเรารู้จักสาวโสดคนนี้แล้วเธอเป็น beauty blogger เรื่องความสวยความงามขอให้ถามเธอ channel ของคุณชื่อว่าอะไรนะคะอีกทีหนึ่ง
ทิปวัตถุค่ะ
เมื่อกี้คุณเล่าเรื่องนี้น่าสนใจมากคุณเคยมีแฟน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนก็เลยได้ผลพลอยได้ไปศัลยกรรมเกาหลีอะไรกับคุณด้วยเลย
ใช่ค่ะไปด้วยกันเลยค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยจริงๆอะทิปไปเนี่ยทางคุณหมอที่เกาหลีเนี่ยเขาให้ทิปทำแต่พอเขาเห็นหน้าแฟนปุ๊บก็ อยากให้แฟนเราทำด้วย เก็บปีกจมูกทำจมูกให้มันเข้ารูปมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วที่สำคัญก็คือว่าแล้วเวลาคุณมีแฟนคุณจะ แนะนำให้แฟนแบบเธออย่างนี้ไหมหรือว่าคุณแล้วแต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่หรือคุณชอบผู้ชายที่แบบดูแลตัวเอง
ก็อาจจะแนะนำพวก skincare ให้เขาอะค่ะที่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายอะค่อนข้างที่ดูแลตัวเองมากขึ้นก็จะเริ่มถามว่า
อืม
แฟนก็ถามว่าเขาใช้อะไรดีตัวเองอะไรเงี้ยแบบควรใช้ครีมอะไรช่วงนี้หน้าเขาแห้งใช้อะไรดีอะไรเงี้ยเราก็จะมี skincare เงี้ยให้เขาลองเอาไปใช้ได้หรือบางทีเราก็แนะนำได้ว่าเป็นสิวใช้อันนี้นะเธอเป็นนั่นเป็นนี่ใต้ตาคล้ำอะไรเงี้ยควรใช้
อ๋อ
skincare อะไร eye cream อะไรเงี้ยเราก็แนะนำเขาได้หมดเลย
อ่ะเรามาคุยกับหนุ่มๆไอซ์ปกติคุณเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูแลตัวเองใช้ skincare อะไรอย่างงี้ไหม
ทาครีมบ้างครับ แล้วก็ถ้าออกเล่นกีฬาก็กันแดดบ้างครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็ขี้เกียจนิดหน่อย
จะดีไหมถ้าเรามีแฟนเป็น beauty blogger แล้วเขาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณหรือว่าผู้ชายเราไม่ได้ต้องการ
จริง ๆ มันก็ดีนะครับ เพราะว่าจริง ๆ ผู้ชายเราไม่รู้ว่ามันต้องซื้ออะไร แล้วว่าตัวไหนดีอะไรดีอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนรีวิวให้เลย แล้วก็แนะนำให้ใช้เลยมันก็ดี แต่ถ้ามันซื้อหลาย ๆ ตัวแล้วก็ไปรักษาหน้าทีหลังอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถือว่าดีแชร์ทำไมคุณเปิดไฟอะครับ
น่ารักน่ารักมากเขินตอนแรกยืนเขินเลย
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เออมึงอะเขินทุกคนแหละ
เอ้ยน้อยน้อยน้อยแชร์จะเสียอาการแบบเสียเลย
อ๋อ
เออ ทำไมดิสเครดิตกันเก่งจังวะ
<laughs> ปล่อยให้เพื่อนถมถุยต่อไปกูย้ายละโอเค
เอายังไม่ได้พูดเลย
อ่ะยังไงคนนี้
คือผมอะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับแบบผู้หญิงแต่งตัวนานแต่ว่าผมเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าเป๊ะบอกเขาบอกว่าเป๊ะแบบพร้อมออกเลยภายในเวลา1
อืม
ชั่วโมงรวมอาบน้ำ
อืม
ก็แบบโอเคถ้าคุณสวยแล้วแบบใช้เวลาเร็วขนาดนี้ถือว่าแบบรักษาเวลาได้ดี
อืมโอเค กีพี่กิวสะพานโค้งครับ
โชว์ไหม
ไม่ต้อง
เย้ย ให้โอกาสไม่ได้เลยนะคนเนี้ย
มาผมไม่อยากเห็นกระนูนของคุณอีกแล้ว คุณเปิดไฟไว้ครับพี่กิวสะพานโค้ง
ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงยิ้มหวานนะครับ เวลายิ้มหวานแล้วผมรู้สึกว่าผมแบบจะละลายเลย แล้วก็ ชอบที่เขาแบบว่าเป็น beauty blogger แบบจะได้สามารถแนะนำพวก skincare หรือว่ารักษาสิวอะไรให้ผมได้ด้วยครับ
อ๋อก็โชคดีนะฮะหนุ่มๆสมัยนี้ดูแลตัวเองมากขึ้น อย่างยานอฟนี่ก็เห็นว่าชอบใช้น้ำหอมกันฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมมาใช้
ทิพรสใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องฟังก่อนว่าผมมาชอบใช้นะพวกเนี้ย
ฮะ ไม่ฟัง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 กูไม่ฟัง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  ไม่ฟัง
โหโคตรน้อยใจอ่ะจริงๆเดี๋ยวเจอกัน
ครับ โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
โอเค อ่ะมาทางคู่หูครูพละก่อน ยังไงเค้กทำไมคุณเปิดไฟ
อยากให้เขาเป็นที่ปรึกษาในการดูแลตัวเองครับ แล้วก็ ช่วยให้ผมดูดีขึ้นนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ครับถ้าได้คุณมาก็ผมจะได้แบบดีขึ้นบ้างครับตอนนี้เฮ่เหลือเกินครับ
อ๋อ ฟิลแล้วฮะ
ครับผมชอบรอยยิ้มเขาครับแล้วก็ดูเป็นคนห่วงใยแฟนครับผมอยากบอกคุณทิพย์ว่าให้หยุดรักคุณทำอย่างไรครับให้หยุดหายใจยังทำง่ายกว่าครับ
เอา อย่าน้อมอย่าน้อมยังไง
คือผมจะว่าผม
ไม่ฟัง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 
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แกล้งละ
ผม
คนนี้ยังไง
ใช้เครื่องสำอางตาขอยี่ห้อเพื่อนรักใช้ดีช่วยบอกต่อถ้าใช้ไม่พอผมบอกเพื่อนตลอดนะ ใช้ผมใช้แค่ผมพูดแค่นี้นะนิก
ฟังยังดีกว่าใช่ไหม
แค่ผมชอบเขาก็พอแต่เขาจะชอบผมหรือเปล่าคืออีกเรื่องหนึ่งถ้าไอ้ฟิลมันพูดมาแบบนี้แล้วผมก็ยอมอะ
ให้หยุดรักคุณทำอย่างไรครับให้หยุดหายใจยังทำง่ายกว่าครับ
เอา
จริง
โอ
โอเค
อ้าว
จริง
แม่เท่าที่ดูก็ตอนนี้หนุ่มโสดก็หายไปกันไม่กี่คนนะ
ยังเหลืออีกเกินครึ่งอ่ะเยอะอ่ะ
แต่ผมว่าเรายังรู้จักคุณน้อยไป ใช่ไหมเรายังรู้จักเธอน้อยไป เราไปดูอีกมุมหนึ่งของเธอดีกว่า และพวกเราดับไฟได้ทุกเมื่อครับ